สวัสดีครับ หมานปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องจ๊อบ โอ้ สวัสดีครับเออีสานในกรุงนะครับมื้อนี้มาบ่อลาก โอ้เขาจะเอา สี่ประตูเขาโอ้ยสี่ คูณสี่นะครับ ทางเละเลยโอ้ นี่นะ ขนาดยากยังยากกว่านี้ เขาจะเอารถใหญ่เขามา เละมันเลยเลย ในหนาแรงที่เขาได้อะนู้ ยกพุละอันน่ะ ต้องทมซอยกันน่ะ มีคนมาถามผมนะครับว่าถนนเละ ผมก็เลยว่าหนาแรงพี่บอจักหน่อยนี่ เอามาเฮ็ดถนนซอยกัน ว่าซั่น เบิ่งที่เขาเจ้าขุด อู้ ทางเละแฮง รองเท้าผู้ใดอยาก ซื้อใหม่ก็มานี่โลดได้ซื้อใหม่แท้ครับนอกจากรองเท้าที่ผมเคยรีวิวไปนะ ใส่ดีนะครับบ่มีหลุดตีน ทนพร้อม โอ้ลงได้บ่น้อบาน่ะ ไปครับไปเบิ่งว่าสิมีหม้องลงบ่เนาะ พระเจ้าขึ้นเต็มหมดแล้วแล้ว ได้อยู่คันนึงโอ้ขึ้นทางเลย โอ้ย สวัสดีครับ หมานปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องจ๊อบหมานปะ เดี๋ยวออกไป ออกจะทีมเสด็จเลยสวัสดีครับหมานปะ มันก็จังว่า ปลากระป๋อกกระพงบ่ครับ มายำแรง มายำแรงตีน้ำแน่ฮะ
มีหมูด้วย
ข้างบ่ โดดตกใจเลย
ได้ได้เขาเลยนะ
โอ้ข้างไม่ได้หรอก
ตัวบักแซมมาข้างนั้น
โอ้
นอนเป็นหมูตากฝน
ไปแล้ว อันนี้ มันหนานี่มันบ่ได้หรอกฝนนะโอ้ย บ่ผมนอน นอนอย่างเดียวเลย
ออกกะ
บ่ครับ
ว่าถ้าสังเกตว่าคนนี้นี่บ่เห็นตกยังบ่เวียนนี่เสีย
โอ้ย ส่องไฟเขามากกับมีตามทาง
ไอ้เนี่ย
โอ้ยเมื่อย เราจะสิบ่มีหมุงลงแล้วว่ะเห็นรถตั้งนานตกใจแล้ว
ไอ้ เนี่ยใกล้สิเบิดแล้ว เอาเอาเสียบคู่กับหลักกันเดี๋ยว
หมุนโอ้ยหมุนติด
อีกวะ พอแล้วเด็ก พอแล้วเด็ก ฮะ มันเด็ก ฮะ ยังก็
ปิดตู้เย็นได้แล้ว เปิดอย่างนี้เลย เฮียยังอยู่ติ อยู่เป็นหมู่เอที่ล่ะเนาะ อยู่เป็นหมู่เอน่ะ ตัวเอเอาปากก่อนนี่เนี่ย
เดี๋ยว เรื่องเมียมากวาไข่วันที่เนี่ย
เตรียมอุปกรณ์ไงเนาะมัน
จักบ่พอจักบ่พอจัก
โอ้ย <laughs> สู้ได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
เป็นไป
ห้องมันจะบ่ได้เนี่ยนะ
ครับ สูตรเด็ด สูตรเด็ดสูตรเด็ด
ยังไว้กินหลังถุงหลัง
งานเอาพีซื้อพีต้องเขามา
อืม
เข้มๆน่ะ
สูตรเด็ด
ตัวนี้ก็ปั้นมาเนาะมาตาถุงมันเนี่ยเนาะ น้ำอยู่น้ำ
นี่หยัง
มาได้ห้องแล้ว ได้นี่ เปิดโรงงานเลย
สูตรเด็ด ว่ายังเน่าเลย
เปิดก็คือว่าเอาเบียร์เหรอผู้ชมแรกก็ แรกก็ว่า
อ่า เอาเติมเติมมาแล้ว
ขนมมัน
หาเอ้ยหนักตึง ถึงไปละ ไปแล้วครับน้าวันนี้ เบ็ดหักไปหนึ่งคัน เขารถกลับมาทางเละไปเลย ไปยากมายาก ก็เลย เบ็ดมันหลุดนะครับ มีโบเข่าอยู่นะตัวหนึ่ง วัดแล้ว ยังมันหมุนซ้ำ เยอะไปหน้อยหนึ่ง หลุดโอ้ก็เลย ก็เลยถอยเลยฝนเกี่ยวสิมา พอดีเบ็ดขาดพอดีเลยโอเค กลับดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นะครับ แต่สิเป็นอาทิตย์หน้าเลยนะเพราะว่าเขาก็เศร้าแล้ว อาทิตย์หน้าเลยนะถึงจะได้มานี่ อีกยาวๆเลย เสียงถังไว้ครับเงาหนัง เขาเจ้าก็สู้ครับแต่ว่าเขา บ่สู้แล้วคู่มือนี่ไป โอ้ทาง โฟวินเขาเจ้าเขามา โอ้ยโอ้ย มองสิย่างกับพี่ <laughs> ปีนทองอย่างเดียวเลย มื้อนี้พามาเบิ่งทาง บืนจนหอดดินเหนียว ย่างก็บ่ได้กัน ย่างบ่ได้เลย โอ้ยดูคักมันโหด ขี้ตลก วันนี้เงียบๆนะครับปลาใหญ่ก็บ่ปานใดอะบ่เข้าปานใด มีคนใดบ่ค่อยมีคนได้โบนะ เงียบเลย มันเงียบตั้งแต่วันศุกร์แล้วปลาบ่เข้า แต่ว่ารถเขามาได้สุดยอดเลย <laughs> สายลุยดีวะ ลองคนบืนก็มาแข่ง โอ้ทาง ปลายางออกนะครับ เนี่ย เขาเจ้าเอารถเข้ามา เจ้ามาเกือบทุกมื้อแล้ววันธรรมดาเพราะเขาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานโรงงานเบิ่ง เพิ่นว่างเพิ่นก็เข้ามานะครับ เข้ามาทุกมื้อเกือบทุกมื้อเลยเห็นเพิ่นเข้ามา อืม หอมขี้ดินขี้ตมขนาดเลย มาเฮ็ดงานกรุงเทพ ยังเป็นมาลุยขี้ตมอยู่ ครับฮอตข้างนอกแล้ว